สวัสดีค่ะว่ชอบจะชอบจนก็สเกตูเย็บประมวยเดี๋ยวมือสีผ้ามาปลูกอ่าสิผ้ามาปลูกแัททอเฟอร์แัททอเฟอร์คือมันหวาน้อค่ะเด้อไปเบิ่งไฮของเฮาได้ว่าสิใยขนาดไหนเนาะเคค่ะ โอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อยช่วยเด็กน้อยช่วยขนดินเอาขึ้นมาโอ๊ยน้องเนี่ยอันนี้คือไล่ของเรานะคะเป็นแบบนี้นะนี่ไล่น้อยๆของเรานี่เดี๋ยวจะไปปลูกตรงสวนหนุนเนาะเดี๋ยวจะเอาดินใสก่อนโอเคอันนี้สามีกระลูกซอย เอาดินใส่สองอันค่ะใส่กันขยันขันแข็งสวนน้อยๆเ,เนี่ย่ละสวนหญ้าน้อยน้อยเห็นไหมเอ๊ะพ่อพัดพอดินอยสเกตไอ้ดินนกดินนกอีกดิดิลี่เลย det er det, man siger tungen. Så du, du kører ud og køber jord til din mor, så? Det er til det her, hun skulle bruge jord. Hæ? Det til det her, der skulle bruge jord. Bør. Nej. Eller ikke det? Hun ja. siger, hun vil gerne også have, siger hun. Ja, hertil. til. det her bare. Nej. Jeg får lop, lop. Ja, Kom den. den vej, jo.

นายทักษสิย์ม uh, ันจะเสร็จไหมล่ะนายทักษ์น่ะนะคนเราเสียเสมมันก็เป็นมากที่สดเดวกันเด้ใงีเปยวเราได้ใช้สิ่งที่มัเป็นแล้วเางที่มันเปนอยู่แลวเราไดิงทนเป็ยูวเราไดิ่งที่มันเป็นอยู่แวเราไม่ได้ใช้ิ่งทันเู่แล้วใช้สิ่งทันเป็นู่แล้ราไม่ได้ใช้งที่มันเป็อยู่วเงที่ันเป็ยูล้วเราไม่ไดงที่มันเป็น เธอรูดชิปเสื้อหน่อยหนาวไม่คือ,อมเอนะวยยังหนาวเลยเนะนี่ยพออันนี้ร่องนี้จะปลูกคาทอลเฟอร์นะคะเนี่ยร่องนี้จะปลูกอันนั้นหนูกาวออกเลยลูกเธอ,อระวังลบสายตาแม่นะ เธอลิวางเอาเธอไม่ลงนะโยนี่วิธีฉันเกอหรือวิธีฉันจะทิ้งห l ือสัองซ่งนจะได้ก็ต้นูันนี้เราเป็นซุอกระทอเปนะคะ เราจะไม่เอาออกแล้วเราต้องแปะไว้ซีสเก็ตแล้วก็เจ้ามองมเหีนะมอดมลีน่ามลีน่าส่วนเอ็กซ์เบบสนจะองฝาหรือสุขาร์ล็กลงปกาเลยเหรอเธอปกาวหรือไเน่ดเดเดเดี๋ยวมวค่อยถมมัวจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนไงคะคุณลส Nogle, som sådan, well, it, uh... sådan, hvor det er henne, man har begravet øhm, kartoflerne, jeg vil lige vil sige ægne, <laughs> hvor man mm. har begravet ægne. Hvorfor? Nu har jeg bare tanker om æg. Nu vil jeg bare have æg til aftensmål. Men vi har en... Det er der Ja, undskyld. An, an, mor, der siger, at vi var i Nå, skal de være røde kartofler? Yeah. Jeg troede, de skulle være... Øhm... Er det ikke dem, jeg elsker, de der røde kartofler, mor? Ja, yeah, selvfølgelig skal. Okay. salt. og peber. Må se her. Kig. Salt og peber. Øh. Det ligner peber, mor. Gør du det, det? Nej, det ligner peber, det her. Meget peber. Meget peber. Mester! Hej, mester. เอาไปทำแมสต์เพรสเอฟซิสองถุงนะคะเราปลูกสองถุงนะคะเแล้วไม่ถึงแถวซื้อเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวมาอา mm hmm. หารทีวีกันว่า หันทีวีเอดทีวีั่นเอพี่หาเอเอดทีวีเทรศัพท์โทรนี่ก็ยนสกปากาฉันอะไรอืของเธอะทานไปเลยรนเอระวังหนาวไม่สบายนะอุ้ยงเทาไม่ใส่ Hvor er blønnen du det? Det det, der kender mig? Ja, snart du med at arbejde. Hvornår? I det morgen eller i det? Nej, nej. Hvornår starter far egentlig med at arbejde? Hvorfor? Fordi jeg vil bare godt vide det. Det vil jeg ikke skal. Så jeg spørger ham? Jeg var også spørge ham. Er det okay? Hvorfor? Ja. Nu har du lige med, du er. Den kan og gå op i ting jeg har skal træde hende. Det var godt, skal... Må jeg Må pas lige for den hånd. นี่คะ่ะไหนมาดูสิเห็นว่าอันนี้คือเป็นครทอฟเฟิลของข้าเนาะสวนมันเหลืองของเรานะคะนี่ขอยบอกท่านในปิดขอยพวกเจ้าเบิงขอยพวกเจ้าเบิงขอไปท่านในปิดเหมือนจะขอเสียเอาเม็ดอันนี้มาโล่งตอกันตรงนี้เนาะบัดนี้ต่อกันตรงนี้นะคะตอนนี้เรากำลัลงจะลงกุลกุนะคะ,ะไอ้ไอเขาเรียกว,ว่าอะไระกลุกกลกลุกุลกุลกุกุภาษาไทยเรียกว,ว่าแค่รส ีน่น้องเด้ออ่ามันจะเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะเม็ดเล็กๆอ,อ,อ,อย่างนี้เองเหรอเนี่ยเม็ดเล็กๆอย่างนี้เองอ่าโอเคนะคะเดี๋ยวดูวิธีก่อนนะอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงหม้อค่ะเดียฟิล์มเดี๋ยวนูม้อฟิล์มติทันเซแกเดี๋ยวดีโมรุกันดูโมรุกันทากุนอ่ะ Den det her så det der, det, det, ja. det er min mor i gang med. Hun er i gang med at lave et hul, og så putter hun de der små nogle der i, og så vender vi det hele, og så er vi færdige. Men der er også en herovre, som jeg ikke ved, hvad det er. Det der, det er min mor i gang med Jeg har også en handske på. Så, øh, ja, det der, det er det. เดินมายืนตรงนี yeah, more, more, more. ้ได้ไหมจะได้เห็นเดินขึ้นมายืนตรงนี้นี่นยืนขึ้นยืนตรงนี้จะได้เห็นเดินระวังเออโอเค r วิวิปปิ้่กัเคมี่าก็ถื t ว่าไม่ผดส่วนทีม่เหมาะสก็พราะว่งจะได้เห็นหูล้ไงมมมมเาเอเอาขี้ดินโอ๊ยมย่อเียลยอะอือื คะย่าท yeah. ี่ร o l l w ิไปดิสมเออดิสมวะแล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ยให้ซัสดิเลทีอลอได้สเออแล้วแล้วมัวแกะไงลูกเอาลงแบบนี้อ่ะเอาลงทั้งกระดาษอย่างงี้นะเดี๋ยวจะย่ายดินออีกิดู้ก Og jeg tror ikke, man skal tage hele pakken med. Tror du ikke det? Nej, ja, jeg tror faktisk, man skal pille dem ud. Det, er det. det, er -træ. <laughs> det vil jeg Det vil ikke. Jeg er ikke sikker, men... Eller hvad? Det vil jeg ikke. Mor, jeg tror faktisk, man skal... Hvis man har god arm, pille alle ud. Jeg mener det. Ja? Jeg tror seriøst, man skal pille alle de der små nogle ud. Nej, jeg kan ikke finde nogen af den der, de har inde. Nå, ved du hvad, vi får sat sådan her? Ja, og så... Kan vi se det? Så kan jeg på, at der kommer et papirtræ. <laughs> jeg er sikker. Ja jeg, jeg, jeg ikke sikker, for det, det er det, første gang, jeg har gået der, ikke godt? Ja. Og så anden gang, så ved du, hvad du skal næste gang. Det er måtte bit lunge af, kun. Hvad det? Ja. No. Og det skal du også gøre på alle. Ja. Dit det og dit Der. Hej, mester. Så nu er jeg for to. Og så må jeg lige vise dem, hvad for nogle vi skal plante. Vældig skat. Det lidt Okay, jeg går lige over og viser dem planterne, hvad vi skal plante. Først så skal vi plante dem her, eller jeg ved ikke, hvordan noget. okay, vi skal plante. Okay, du vi planter dem her først, ja, for det ser hårdest ud. Dem her, her her, og så planter vi dem her bagefter, de sagde. Jeg ved ikke, hvor lækre de ser ud. Jeg ved slet ikke, hvordan de smager. Jeg tror, det skal er Vi tager, vi tager her, den her. Vi går her, den her. Den vej. อ้นเดนเดรมส์เฮียอ้อีกพรมส์เดเเยอให้ให้หนูทำทรูห่างๆนายนายตั้งแต่ตรงนี้เห็นไหมเห็นเห็นรอยหมเออเนี่ยขึ้นไปเลยประมาณนี้นะกประมาณเนี้ยแล้วก็ไปอู้นไมเหยมเมันเม็ดเล็กๆอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยเห็น เธอเธอเธอมันย nice cool. uh, ังไม่หมด e ม่โม่ฮั e l l o อะให้เธอจับอย่างละสาเมตรลงหลุมเริ่มตั้งแต่ตรงนู้นเลยเออหะอดชี

ตอนนี้เราก็ถมผักเราเลยถมรถนี่เริ่งม,มาสิได้กินบอกค่ะอันนี้ของเราเนี่ยเห็นไหมลูกสาวซอยวานจากสิขึ้นบ่ขข้นเด้อพี่น้อง <c oughs> ูกันเนี้ยเ,เสร็จแล้วค่ะสวนเล็กๆของค้อยเสร็จแล้วเท่านี้นะคะวันนี้เป็นแผนลดน้ำนะคะหายน้าไปดูหน่อยที่คนรดน้ำน่ะหันน้ำงามๆหน่อยสิ พอแล้วไม่ไม่ไมจี้แบบนั้นลูกไม่จี้แบบนั้นสกาดเพราะว่าอะไรค่ะจบแล้วค่ะคลิปปลูกผักสวนครัวของข่อยเนาะปลูกอันมันฝรั่งเนี่ยเห็นว่าแป้งน,น้อยๆน่ะโอเคคลิปนี้ก็เศรานี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้แม่ปลา Det er meget. Hej, hej. Hej velkommen til den her video, tak for at se den her kanal